สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อย สูตรคูณสองซุปเปอร์โก จากเดิมผสมสมุนไพรเก้าชนิด สูตรซุปเปอร์โกวางขายแล้วผสมสมุนไพรตัวที่สิบรวมเป็นสมุนไพรสิบชนิดใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นพืชไร่นาข้าวข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลังไร่งาไร่ถั่วพืชสวนผลไม้ทุกชนิดเช่นส้ม ทุเรียนเงาะลองกองลังสาดละมุดมังคุดลำไยยางพาราปาล์มไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทุกชนิดสนใจติดต่อร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
สนใจโทร ศูนย์สอง เก้าสี่แปด ห้าสามศูนย์สาม
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของท่านผู้ชมทุกครอบครัวเลยนั่นก็คือรายการเกษตรติดจอกับผมภัสกรเสงล้ำนะครับกับวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ไหนนั้นอุบไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับแต่มีคำถามมากมายเลยทีเดียวที่เราออกอากาศกันไปในเทปของสวัสดีปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าของท่านดรวิเชียรรัตนพีรพงศ์นะฮะในวันนั้นท่านดรวิเชียรรัตนพีรพงศ์ท่านประธานผู้ก่อตั้งบริษัทของเราได้พูดถึงในเรื่องของปุ๋ยผงครับและวันนั้นผมได้เอาเทปนะฮะซึ่งทีมงานเราเนี่ยนะฮะได้ออกไปติดตามนะฮะผลงานว่าพลัดร้อยกับปุ๋ยผงเนี่ยใช้ได้ผลขนาดไหนแต่เผอิญวันนั้นออกไปน้อยน้อยนิดเดียวนะฮะคือนิดเดียวเองนะฮะเรียกว่ายังรับชมไม่จุใจเอาเป็นว่าวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับผมจะให้ดูกันอย่างเต็มอิ่มเลยสำหรับเคสมะเขือที่นำปุ๋ยผงบวกพลัดร้อยไปใช้ว่าจะสุดยอดขนาดไหนแต่ก่อนอื่นผมขอชี้แจงตรงนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องของปุ๋ยผงนะฮะท่านผู้ชมครับว่าปุ๋ยผงเนี่ยนะฮะเรายังไม่มีจำหน่ายนะฮะเรายังไม่มีจำหน่ายในร้านค้ายังนะฮะให้โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะให้โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ก็แล้วกันสอบถามกันเลยว่านะฮะปุ๋ยผงเนี่ยเป็นอย่างไรหรือนะฮะสอบถามกันดูว่าจะหาซื้อได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการทดลองฮะวันนี้พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจอยากจะประหยัดต้นทุนหนึ่ง ท่านอาจจะเคยแบกปุ๋ยลงนาอยู่แล้วบางท่านเนี่ยนะฮะเคยแบกปุ๋ยลงนายังไม่หนำซ้ำเท่าไหร่เนี่ยปุ๋ยไม่ละลายนี่สิมันน่าเจ็บใจถูกไหมครับคุณผู้ชมครับขนาดเราหว่านปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ยนะฮะขนาดจะเก็บผลผลิตแล้วปุ๋ยยังเป็นเม็ดอยู่เลยถูกไหมครับคุณผู้ชมครับยังเป็นเม็ดอยู่เลยเนี่ยนะฮะจะทำยังไงดีเพราะแสดงว่าเราซื้อปุ๋ยไปแล้วหว่านไปเนี่ยเท่ากับศูนย์เปล่าถูกไหมฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างมวลรวมทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่เดี๋ยวเทปต่อๆไปผมจะมาแกะปมตรงนี้ให้ดูว่าทำไมวันนี้ผมถึงต้องพูดคำว่า innovation คือแม่ปุ๋ยเลยคุณผู้ชมครับอันนี้คือแม่ปุ๋ยเลยแล้วให้ผสมร่วมกับพลัสร้อยไปพร้อมๆกันเลยแล้วย่นระยะเวลาในเรื่องของการทำการเกษตรมากขึ้นประหยัดเวลาประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งแรงครับท่านผู้ชมไปดูกันดีกว่าฮะท่านผู้ชมครับว่าที่บึงพระ จังหวัดพิษณุโลกกับมะเขือไปรับคำตอบจากคุณมนตรีเต็มๆกันเลยนะฮะว่าพลัสร้อยกับปุ๋ยผงใช้คู่กันแล้วเนี่ย จะสุดยอดขนาดไหนตามผมไปที่ตำบลบึงพระพิษณุโลกครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะนี่คือปุ๋ยของเรานะเป็นปุ๋ยเคมีนะฮะวันนี้เราเดินทางมาที่ตำบลบึงพระนะฮะจังหวัดพิษณุโลกก็คงจะจำกันเป็นอย่างดีเลยนะฮะอยู่ข้างๆผมนี้แล้วนะฮะเจ้าของแปลงเกษตรสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
นะฮะเจ้าของไร่มะระมะเขือคะน้านะฮะเรียกว่า เป็นครอบครัวเดียวกับพระร้อยเนี่ยแหละครับทีนี้มาดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยผมจะให้ฉีดนะฮะในถังก็คือถังยี่สิบลิตรนะท่านเนาะ
ครับ
ถังยี่สิบลิตรนะฮะแล้วก็เราจะใส่นะครับตัว พัดร้อยนะฮะซึ่งเป็นพัดร้อยสูตรซุปเปอร์โกลนะฮะสูตรซุปเปอร์โกลแล้วก็บวกกับปุ๋ยด้วยนะฮะบวกกับปุ๋ยด้วยอันนี้คือครบสูตรแต่วันนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็อาจจะอยากจะทำเหมือนกับท่านมนตรีก็คือว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวฆ่า ฆ่าหนอนฆ่าแมลงฆ่าแมลงลงไปด้วยนะฮะก็นี่คือเราจะใส่เพียงแค่นะฮะ
ฆ่าแมลง
ยี่สิบลิตรเท่านั้นนะฮะยี่สิบลิตรเท่านั้นเห็นบอกว่าคะน้าเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะเอ้ยอ่าขออภัยมะเขือยาวมันน็อกน้ำใช่ไหมฮะ
มะเขือยาว ครับ
อืมมันน็อกน้ำรากมันแบบคล้ายๆว่ากินน้ำเกิน
อิ่มน้ำอิ่มน้ำ
อิ่มน้ำเกินนะฮะเดี๋ยวจะดูกันนะฮะว่าใส่ปุ๋ยนะฮะแล้วก็ใส่พลัสร้อยซูเปอร์โกอันนี้คือฆ่าแมลงด้วยสามตัวนะฮะมารวมกันนะครับว่าประสิทธิภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยไปก่อนนะฮะวิธีผสมก็คือใส่ปุ๋ยก่อน พัดร้อยถังยี่สิบลิตรใส่สิบซีซี ซุปเปอร์โกของเรา สิบซีซี นี่ เรียบร้อย ปั๊บ สิบซีซี
เนี่ยมันจะออกแบบลักษณะว่าใบเหลืองๆนะครับไม่ได้อยากว่ากินน้ำเกินนะฮะเรียกว่าน้ำระเบิดรากระเบิดนะฮะแล้วน้ำมันเกินกินน้ำเกินนะลักษณะนี้ใบมันจะมีปัญหา แต่ตอนนี้จะลองฉีดดูซูเปอร์โกกับปุ๋ยนะครับ
ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะพี่นะไอ้ต้นตรงเนี้ย
มันโทรมใบมันจะเหลืองๆแล้วหลังจากนั้นพอเอาเอาสองตัวนี้ฉีดไปแล้วมัน
มัน ไอ้ตัวพลัสร้อยสูตรซูเปอร์โกนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ปุ๋ยยี่สิบยี่สิบเนี่ยนะ
ครับ สามวัน ผิดตาเลย
ตายเหรอมันมันเป็นยังไงพี่
ครับ ใบมันเขียวขึ้นแล้วดอกดิดูดอกมันจะสมบูรณ์มากเลย
ดอกเนี่ยนะโอ้แต่ดอกมันสมบูรณ์จริงนะเนี่ย
ครับ ดอกมันได้ใหญ่ แล้วลูกออกมาก็จะตรงมากเลย
เออแต่แต่
ถ้าดอกถ้าดอกมันสมบูรณ์ลูกมันก็จะออกมาตรง
แต่ตอนนั้นที่เรามาเนี่ยลูกมันไม่ได้ออกมาแบบนี้เนาะ
ใช่
มันมันไม่มีมันไม่มีลูก
ไม่ไม่มีลูกเลย
เออไม่มีลูกพอพอฉีดไปปุ๊บ
ใบก็เหลือง
อ๋อแล้วใบมันใหญ่มากเลยนะ
ครับ ตอนนี้เขียวมากเลย ฟื้นตัวได้ไวเลย
อืม แล้ว
แล้วตอนแรกลองให้พี่เขาไปแค่สิบกว่าแถวมั้งถึงตรงเนี้ย
ใช่
พอฉีดไปได้สามวัน เห็นผลแล้วฉีดหมดป่าไปเลย
<laughs> โอ้แต่ลูกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับ
มัน
ก็เพิ่งตัดหมดไปเมื่อวันที่สิบนี่เอง เนี่ยเราวันนี้วันที่สิบสามเพิ่งได้สี่วันเองอะ
ซึ่งจากปกติแล้ว
ปกติเจ็ดวันตัด
มันก็หมดเลยอ่ะพี่
ครับ
โอ้ดูดิดอกมันสมบูรณ์มากเลยดูดิ ซึ่งตอนนั้นมันมามันไม่ใช่แบบนี้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาขึ้นภาพให้ดู เพราะเนี่ยตอนนั้นมันไม่ได้มาแบบนี้ใบมันใหญ่มากเลย เนาะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ปุ๋ยเม็ดพี่แล้วปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยทางดินพี่จะให้อยู่ปะเนี่ย
ตอนนั้นใบก็จะเหลือง ก็ให้แต่ลดปริมาณลง
จะลดลง
ครับ ลดลง
แล้วตรงเนี้ยมันสิบกว่าแถวเนี่ยพี่พี่ใช้ไปกี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง สองครั้งครับ
สองครั้ง
ฉีดไปสองครั้ง
สูตรเดิมเลยผสมยาทำอะไรมาเดิม
สูตรเดิมแต่ลดลดลดปริมาณตัวยี่สิบยี่สิบ
เหลือ
จากห้าช้อนเหลือแค่สามช้อนพอ
สามสิบกรัม
ครับ
พันร้อยเท่าเดิมห้าสิบ
พันร้อยเท่าเดิม
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
โอ้โหแล้ว
แต่ส่วนมากผมจะใส่ประมาณสิบ ความยาวมันนะยาวเหมือนตอนที่ที่ออกใหม่ๆเลยอะ
ใช่
ความยาวมันอะปกติต้นจะเก่าแล้ว
มันจะจะไม่ออกมาขนาดนี้
สั้น ใช่ มันจะไม่เลี้ยงลูกได้ยาวขนาดนี้ แล้วเนี่ยที่ชอบใจมันโอ้โหเนี่ยเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยดูดิ
นี่ผู้นำพา
กิ่งเดียวพี่นับเนี่ยเนี่ยกิ่งเดียวนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ลูกอะ
เออ
<laughs> กิ่งเดียวอะสี่ลูกอะสามวันอะมันเขียวขึ้นมาเลยอะแล้วมันดีไม่ดีก็ฉีดหมดป่าเลยตอนแรกกะจะลอง <laughs> พอมันเห็นผลแตกต่างกันเลยต้องฉีดหมดป่าไปเลย
เอา อืมเอาอย่างนี้สุดท้ายผมอยากให้พี่ฝากถึงพี่ภัสกรด้วยพอดีเขาไม่มาแล้วฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านว่าไอ้ตัวเนี้ยอยากให้ยังไงให้ลองใช้ดีไหมหรือว่าให้ใช้เลย
ให้ใช้เลยครับ คือผักใครที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้คือจะกระทบร้อนหรือหนาวหรือเป็นพวกราน้ำค้างตัวสองตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ จากที่มะเขือใบเหลืองแล้วก็ดอกไม่ไม่สมบูรณ์พอฉีดได้สามวันเห็นผลทันทีเลยครับ
โอ้โห
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาตามผลงานในเรื่องของปุ๋ยกันนะฮะแล้วก็พลัสร้อยสูตรซูเปอร์โกนะฮะมีการเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะสำหรับเคสเคสนี้ของคุณมนตรีนะฮะซึ่งอยู่ที่ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยดูกันไม่เต็มเคสนะฮะในวันสิ้นปีซึ่งเป็นเทปของท่านดรวิเชียรรัตนพีรพงศ์นะฮะที่ออกกันไปในวันนั้นวันนี้ผมก็เลยตามมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเหลือเกินที่เรียกร้องมาบอกอยากจะเห็นจริงๆจะๆเลยว่าเป็นอย่างไรผมก็เลยเดินทางมาที่นี่เองเลยครับผมมาพร้อมกับตัวนี้เลยนะฮะปุ๋ยที่เราออกตลาดกันไปแล้วตั้งแต่ต้นปีนะฮะท่านผู้ชมครับคือปุ๋ยสูตร ยี่สิบ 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 บวก ที อี ด้วยนะฮะนั่นก็คือมีธาตุอาหารเสริมอาหารรับรองนะฮะแล้วก็อาหารเสริมครบถ้วนเลยทีเดียวนะอย่างที่บอกไว้ว่านะฮะตัวปุ๋ยตัวนี้ไปเสริมแล้วก็ไปเพิ่มนะฮะในเรื่องของการลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเม็ดลงนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับมาดูกันนะฮะตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ที่ผมเดินทางมาวันนั้นกับทีมงานนะฮะรู้สึกว่าในล็อกนี้นะฮะในล็อกนี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็คือว่าประมาณสักสิบล็อกได้นะฮะที่มันโทรมนะฮะผมเห็นได้ชัดเลยว่ามันโทรมก็คือว่าน้ำค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วว่าเรียกว่าน็อกน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับนะประมาณนี้สูงประมาณไม่เท่าไหร่เองนะฮะแต่พอมาดูในวันนี้นะฮะผมเชื่อเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเห็นคุณมนตรีบอกว่ากิ่งมันหักเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะดูสังเกตดูนะฮะรับน้ำหนักไม่ไหวฮะเนี่ยฮะหักเลยแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ดูตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยหักเลย เนี่ยฮะเนี่ยฮะหักแล้วว่างั้นนะฮะแล้วมะเขือเนี่ยตรงดิ่งเลยนะฮะแล้วการแตกยอดออกมานะฮะดูสังเกตดูนะฮะตั้งแต่ล่างเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ การแตกฉัดขึ้นมาเนี่ยนะฮะอ่อนๆเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่คือการจากที่ฉีดพลัสร้อยสูตรซูเปอร์โกแล้วก็ปุ๋ยนะของเราไปนะฮะเนี่ยครับการแตกยอดอ่อนขึ้นมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยแล้วดกมากนะฮะดกมากเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปพบกับเจ้าของแปลงซึ่งนัดกันไว้นะฮะก็คือคุณมนตรีไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะฮะนี่คือมะเขือยาวทั้งหมดเลยนะฮะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้คุณมนตรีเป็นคนเล่าดีกว่านะฮะอยู่ตรงไหนเอ่ยนะฮะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับโอ้โหนะฮะนู่นเลยนะฮะท่านมนตรีของเรานะฮะยิ้มแป้นอยู่เลยนะฮะ โอ้โหเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินท่านนะฮะวันนั้นออกอากาศกันไปเนาะนะฮะโอ้โหเนี่ยฮะคุณคุณมนตรีนะฮะเจ้าของแปลงนะฮะมะเขือยาวทั้งหมดกี่ไร่นะฮะท่านมนตรี
หนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่ใช่ไหม
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะท่านมนตรี
ดีมากกว่าเก่าเยอะเลยครับ ตอนนี้เหมือนเหมือนมะเขือไหม้เลยอะ
ใช่ไหม เหมือนมะเขือใหม่เลยตอนนี้เนี่ยได้กี่วันแล้วมะเขือเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมาคุณมนตรีจำได้ไหม
ครับ โหเก็บมา <laughs> สองเดือนกว่าแล้วจะสามเดือนแล้วครับพี่
สองเดือนกว่าคือเก็บเนี่ยสองเดือนแล้วใช่ไหมท่าน
ครับ
ปลูกไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็เห็นบอกว่าอ่ามันเก็บไปแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยมันจะโทรม
มัน มันจะโทรม ครับ
ทีนี้เนี่ย
มันจะโทรมไปแล้ว
พอเอาตัวปุ๋ยของเราบวกกับพลัส ร้อยสูตรซูเปอร์โกร
ครับ
ที่ฉีดกันไปวันนั้นคือแค่ทดลอง
ทดลองทดลองแค่คือสิบแถว
แต่ทดลองอ่ะมันมันกลับ มันคือสิบแถวใช่ไหมแต่กลับงามกว่าเดิม
ครับ งาม
ทีนี้ตัดสินใจ
ฉีดหมดป่าเลย
ทั้งหมดป่าเลยนะฮะเป็นไงท่านมนตรีมันมันมันเป็นยังไงบ้างที่ที่ได้มาจากวันนั้นเห็นผมวันนั้นพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ดูรายการเกษตรติดจอเราไปในเทปของท่านดรวิเชียรบอกว่าอยากจะเห็นเต็มเคสเหลือเกินนะฮะวันนั้นเห็นนิดเดียวเองอยากให้คุณมนตรีเล่าให้เราฟังนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันลดยังไงมันเพิ่มยังไงแล้วมันได้อะไรมาบ้างในการฉีดพลัส ร้อยบวกกับปุ๋ยของเราไปฮะท่านฮะ
ก็ตอนตอนช่วงที่มันโทรมอยู่
อืม
ลูกมันก็ไม่ใหญ่ไม่ไม่
อือฮึ
สีผิวก็จะไม่ไม่เขียวอย่างเงี้ยครับ
ผิวผิวหนึ่งผิวจะไม่เขียวอย่างนี้
ครับ
นะฮะสองก็คือลูกมันไม่ใหญ่
ลูก ลูกก็เล็ก
ลูกเล็กแล้วก็มันไม่ตรง
ครับ ไม่ตรง ลูกงอเยอะ
อ๋อ ลูกมันงอเยอะมันงอคือมันมันงอขดใช่ไหมฮะท่านครับ
คือใช่ครับ มันไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์
ครับ
อืม นะฮะนั่นคือก่อนหน้านั้น
ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยพอฉีดไปได้เนี่ยฉีดไปสามงวด
อ๋อ อืม สามงวดใช่ไหม
เนี่ยผลผลิตออกมาอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหนี่นะฮะต่างกันเยอะเลยนะฮะต่างกันเยอะเลยจริงๆตอนนั้นจะโละคือคือง่ายๆว่าจะโละทิ้งแล้ว
ตอนนั้นจะโละอยู่แล้ว <laughs> จะโละทิ้งอยู่แล้ว ครับ
ตอนนี้เหมือนกับมะเขือใหม่เลย
มะเขือใหม่
เหมือนกับมะเขือใหม่เลยมะเขือออกใหม่เลยท่านผู้ชมฮะอืมเดี๋ยวพาผมเลาะดูนิดนึงฮะท่านมนตรีว่าว่าได้ยังไงมาบ้างนะฮะ
เหมือนมะเขือออกใหม่เลยครับ ครับ
โอ้นี่คือยอดเนี่ยสังเกตง่ายๆเนาะคุณมนตรีเนาะนะฮะคือเนี่ยฮะการออกออกอย่างนี้เลยใช่ไหมท่านฮะ
ครับ
เนี่ยมันออกงี้อย่างนี้ถือว่ามะเขือสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ ออกออกมาจะตรง
มันมันมันคืออย่างนี้ออกมาตรงเลยใช่ไหมอืม
ตรงเลยครับ เนี่ย ได้หมดเลยครับ
ครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ยตรงเลยนะ
ครับ ได้หมดเลยครับ
นะฮะ อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะอ
สมบูรณ์มากืเลย
ม แล้วก้านทั้งดอกดอกนี่สมบูรณ์มากเลยคุณมนตรี
ดอกก็ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะฮะ
สีจะเข้มเลย
สีจะคือคือจะออกสีเข้มเลยนะสีม่วงเข้มเลยนะนะฮะเดี๋ยวให้ดูดอกกันนิดนึงนะฮะอ่าจะจะเลยนะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ดอกเต็มเลยอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้เข้มเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
เข้มเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยติดติดทุกข้อเลยเนี่ย นี่ก็หนึ่งลูก นี่ก็สองลูก
อ่าฮะทุกข้อเลยอย่างนี้เลยคือว่าได้เลยนะอย่างนี้นะ
ครับ
นี่ก็ได้อีกนะฮะอย่างเงี้ย
ได้ครับ
โอ้โหคุณมนตรีฮะผมผมถามนิดนึงเผอิญเนี่ยวันนั้นผมมาทดลองในการฉีดเนาะวันนั้นผมคุมเองด้วย
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้หลังจากที่ผมไม่ได้มาคุมเองเลยคุณมนตรีใช้ยังไงฮะปุ๋ยของเราบวกกับพัดร้อยเนี่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ใช้ ครั้งครั้งแรกที่ทดลองเลยใช้ใช้ห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัมทีแรกใส่ห้าสิบกรัม
ใส่ห้าสิบกรัมเลยครับ
เป็นไง
มันรู้สึกว่ามันจะเหมือนมากเกินไป
เหมือนมากเกินไปโอเวอร์โดส
ครับ
เกินโอเวอร์โดส
ครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องถึงขนาดนั้น
ต้องเยอะขนาดนั้น
ครับ
อืมก็คือใส่เพียงแค่ตอนนี้ลดลงมา
ต่อมาผมใส่แค่ สามสิบกรัมแค่นั้นเองครับ
สามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช่ครับ
ยี่สิบห้าหรือเปล่าวันนั้น
ยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นสามสิบกรัมนะฮะคุณผู้ชมครับสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็พัดร้อยเพียงแค่สิบ
ครับยี่ สิบซีซี
สิบซีซี
ครับ
ผสมร่วมกันเลย
ผสมร่วมกัน
ฮะวันนั้นก็คือฉีดเลยทีนี้มันมันมันโอ้มันมหาศาลมากคุณมนตรีฮะแตกต่างจากการทำมะเขือยาวเนี่ยคือคุณคุณคุณมนตรีเนี่ยทำมะเขือยาวมานานมากเลย
ครับ
มันแตกต่างจากอดีตไหม
ใช่ โอ้โห มันเปลี่ยนกันเยอะเลย ปกติผมจะได้ลูกใหม่ๆเพียงไอ้ได้ลูกสวยๆเนี่ย
อืม ขนาดอันนั้นคือใช้พัดร้อยอย่างเดียวนะ
สวยๆอย่างเงี้ย ครับ
ใช้พัดร้อยอย่างเดียว
จะได้ลูกสวยๆนี่อยู่ประมาณ
อือฮึ
เดือนเดียวแค่นั้นแหละครับ
เดือนเดียวอือฮึ
ครับพอลูกไปไปมันก็จะไม่สวยอย่างเงี้ย
อืม
คือเหมือนแบบมันต้นมันเลี้ยงเลี้ยงลูกไม่สมบูรณ์อย่างนี้แล้วอะ
อ่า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 
พอเอาปุ๋ยกับพัดร้อยนี้มา
คือพัดร้อยเนี่ยดีอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วที่เคยใช้อยู่แต่เผอิญมาบวกกับปุ๋ยของเราเออแล้ว
ใช่ ครับ มาบวกกับปุ๋ย ก็ทำให้เขียวไปใหญ่เลยแล้วเขียวนานมากเลยครับ
แล้วปุ๋ย <laughs> เขียวนานมากเลยแล้วพัดร้อยสูตรใหม่ของเรานะฮะท่านผู้ชมก็คือสูตรซุปเปอร์โกลนะวันนี้ผมไม่ได้เอามาด้วยนะฮะอาจจะเห็นอยู่ด้านล่างนะฮะที่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมอยู่แล้วตลอดเวลานะฮะนี่คือสูตรซุปเปอร์โกลเลย
ครับ
บวกกับปุ๋ยของเราเนี่ยคือคือโอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่ามันใหญ่จริงๆผมว่าเป็นเหมือนกระบองที่อยู่
ใหญ่มาก
<laughs> เจ้ายักษ์ที่ถืออยู่นะฮะในในตำนานเลยทีเดียวนะฮะเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยนะแต่มันจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะดูสังเกตดูเนี่ยมันใหญ่จริงๆนะฮะแล้วก่อนหน้านั้นนะคุณมนตรีใส่ปุ๋ยไปยังไงฮะคุณมนตรีฮะก่อนก่อนก่อนที่จะเจอปุ๋ยของเราตัวนี้
ก็ใส่ปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยเม็ดใช่ไหมปุ๋ยทางดินเนาะ
ทางดินธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ
อ่าฮะไปอ่ะมัน
แต่มันก็ไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
มันก็ไม่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
มันก็ไม่ใหญ่อย่างเงี้ย ก็
แล้วนี่เดี๋ยวนี้ได้ใส่ปุ๋ยทางดินไปไหม
ก็ใส่ใส่แต่ใส่ ใส่น้อยกว่าเก่า
อือฮึ
ก็คือมันเห็นมันเขียวแล้วอะ
อืม เห็นมันเขียวแล้วคือไม่ใส่เลยก็ใส่น้อยลง
ครับ ใส่น้อยลง
คือทางดินก็ยังให้อยู่น้อยลง
ให้ให้อยู่แต่ให้น้อยลง
อ๋อ นะฮะ นี่คือนวัตกรรมใหม่ฮะท่านผู้ชมครับนวัตกรรมใหม่สังเกตได้อย่างหนึ่งถ้าผมสรุปกับท่านมนตรีตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือว่าจากมะเขือโอ้ผมจะจบก็ไม่จบสักทีนะฮะดูสังเกตดูนะท่านผู้ชมครับดูก้านกันแล้วกันนะท่านมนตรีเนาะดูจากก้านตรงนี้แล้วกันนะฮะดูจากก้านมัน
สมบูรณ์มาก
มันโอ้โหดูนี่ฮะดูท่อก้านมันฮะ นะฮะดูท่อก้านนะฮะแล้วสังเกตดูใบเขียวแล้วออกดอกนะฮะสังเกตดูดูดูตามที่ผมชี้ตรงนี้นะฮะเนี่ยดูดอกนะฮะเนี่ยฮะได้ตลอดเลยเนี่ยได้ฮะข้อต่อข้อข้อต่อข้อเลยใช่ไหมฮะท่านมนตรีเนี่ยสังเกตดูจากตรงนี้แล้วกันเนี่ยฮะอย่างเงี้ยออกดอกมาเนี่ยได้อีกแล้วนี่ก็ได้อีกแล้วนะฮะ แล้วก้านชูแบบชัดเลยนะฮะก้านชูนี่อืม
ปกติ ปกติคือดอกออกดกอย่างนี้ก็จริงแต่
จะไม่ได้
บางทีก็ร่วงหายไปเฉยๆครับ
อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
อือ
เนี่ยพอเอาสองตัวนี้มาฉีด
มาบวกกันปุ๊บ
คือติดติดหมดทุกลูกเลย
ติดเลย
ติดดอกติดหมดเลย
แล้วช่อนะฮะท่านผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าลองลองลองทีมงานลองลองดูนะฮะดูถ้าดูผมดูจาก top view ตรงนี้นะฮะสังเกตช่อนี้ช่อนี้นะฮะช่อแต่ละช่อดูออกมานะเป็นม้วนเลยนะใบออกม้วนออกมาเลยใบอ่อนออกมาม้วนออกมาเลยนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดดูสังเกตดู นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือนวัตกรรมใหม่ฮะคือการประหยัดต้นทุน แล้วก็ทำครั้งเดียวมันจบเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เราให้ทั้งปุ๋ยเราให้ทั้งอาหารเสริมพืชทางใบไปพร้อมกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรได้แบบนี้นะประหยัดนึงบอกว่าบอกตรงๆเลยว่านี่คือการใช้พลัสร้อยสูตรซูเปอร์โกบวกกับปุ๋ยซึ่งเป็นสูตรละลายเร็วไม่ตกตะกอนด้วย
ครับ
นะฮะและไม่ต้องใช้สารจับใบด้วย
ไม่ได้ใช้เลยครับ
นะฮะเราให้เขากินไปพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมฮะนะฮะถ้าผมสรุปตรงนี้เลยเนาะท่านมนตรีเนาะอ่าสิ่งที่ได้มาก็คือมะเขือเนี่ย ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นแล้วก็ลูกตรง
ใช่ น้ำหนัก
นะฮะน้ำหนักดีนะฮะน้ำหนัก
น้ำหนักดีมาก
น้ำหนักดีมากเห็นบอกว่าเอาไปขายนี่โอ้โหหักออกมานี่
อ่อน
อ่อนอยู่เลย
ครับ
นะอย่างนี้มันเหมือนจะแก่นะแต่หักออกมาอ่อนเลยโอ้โหเอาละนะท่านผู้ชมครับนี่คือ
ไม่แก่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกที่หลังของผมอีก
อ่า ปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลังครับ
ปลูกที่หลังนะ
ครับ
นะฮะ
แต่ทำท่าเหมือนจะโทรมเลย
จะโทรมแล้วอืมเอาละเดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่ตรงที่ว่าไม่ได้ใช้กันแล้วกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ
ใช่
นี่นี่นี่ลูกนี้
จะไม่มีช่องทางเดินอยู่แล้วพี่ดูนี่
โอ้
ช่องทางเดินยังไม่มีอยู่
โอ้ยไม่เห็นช่องแล้วอ่ะไม่เห็นช่องเดินแล้วอ่ะดูนี่ดูนี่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 กิ่งโน้มลงมาแล้วนี่ เนี่ยฮะเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้แค่แค่ลูกยังไม่โตเลยน้ำหนักมันมาแล้วนะน้ำหนักมันโน้มลงมาแล้วอ่ะนี่ขนาดลูกลูกไม่ใหญ่เลยนะ อืม
ดูนี่
โอ้ยดู
ดูดอกดูนี่
ดูดอกนี่ ดูจากการออกเนี่ยดูตรงดิ่งเลยตรงทุกต้นเลยเนี่ยฮะทั้งดอกทั้งอะไรเนี่ยออกมาหมดเลยเนี่ยนี่นะฮะข้อต่อข้อป้องต่อป้อง ฉีดช่วงไหนท่านมนตรี ช่วงเช้า
ผมอยากอยากให้อยากให้เขาฉีดตอนเช้าอ่ะ
อ่า
ใครที่เอาไปลองนะผมอยากให้ให้ฉีดตอนเช้ามากกว่า
ครับ อืมตอนเช้าเช้าเลยเนาะ
ครับ
เนี่ย มันนั่งพื้นแล้วอ่ะ เนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยอะไรตุคุมตุคุม ว่าคนใช่ไหม คนตัดอยู่ คนงานตัดอยู่ สวัสดีครับ โอ้โหสนุกไหมครับตัดมะเขือ สนุกเนาะน้ำหนักดีไหมฮะ น้ำหนักดี นะฮะ อ๋อ เมื่อก่อนไม่ได้น้ำหนักอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่นี่คนที่ตัดประจำมั้ย อืมอ๋อ
คนตัดเขาจะรู้ครับ
คนตัดเนี่ยจะรู้เลยนะ
พี่มองลูก ป่านี้ไว้ให้ดีนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวไปดูอีกป่าหนึ่ง
เออ
ว่าป่านี้กับป่านู้นนะ
มองลูกไว้นะมองลูกดีๆนะ
ป่านู้นยังไม่ได้ตัดแต่ป่านี้ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
ลูกยังเพียบอยู่
<laughs>
ซื้อนี่ท้อพี่ซื้อกับผมอะ
ดู
คนซื้อไปขายย่อยอะท้อ คือมันได้ไม่กี่ลูกอะ
ลูกมันครึ่งโลกว่า โอ้ สองลูกโล
สองลูกโล
สองลูกโลฮะ เขาเขาตั้งกันยังไง ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาอีกแปลงแปลงหนึ่งซึ่งเป็นอีกแปลงหนึ่งของญาติกันน้องเขย
น้องเขย น้องเขย
นะน้องเขยนี่คือแปลงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วคือใช้พลัดร้อยอยู่แล้วนะฮะซึ่งความสมบูรณ์เนี่ยโอเคอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับนั่นก็คือพลัดร้อยสูตรปกติซึ่งสังเกตได้ง่ายว่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะทั้งดอกทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ติดขึ้นมานะฮะติดขึ้นมาแต่ว่าสังเกตได้อย่างหนึ่งคือมันไม่สูงเหมือนกับที่เราใส่ปุ๋ยเข้าไป นะฮะซึ่งตรงนั้นนะใส่ปุ๋ยท่านผู้ชมฮะมันเป็นยังไงฮะแปลงแปลงนี้ครับปลูกที่หลังใช่ไหมท่านมนตรี
ปลูกที่หลังครับ
อืม
ปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลังเนาะนะฮะแล้วก้านเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือก้านยังเล็กอยู่นะฮะซึ่งเขาเขาต้องบอกตรงว่าพัดร้อยสูตรเดิมนะท่านผู้ชมครับก็คือว่าไปช่วยในเรื่องของการหาอาหารขยายท่อน้ำท่ออาหารซึ่งเขาจะดูดขึ้นมานะฮะดูดขึ้นมาทางรากนะฮะขยายท่อน้ำท่ออาหารแล้วก็ขึ้นมาเลี้ยงนะฮะในส่วนของก้านแล้วก็ใบนะที่ได้สมบูรณ์นะฮะนี่คือพลัดร้อยของเราสูตรเดิมอยู่ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้แปลงของท่านมนตรีเนี่ยคือเราบังคับให้เขากินปุ๋ยไปพร้อมกันเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะท่านมนตรีนะฮะซึ่งต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะแต่อันนั้นคือใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยคือสูตร
ครับ
ยี่สิบ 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 สูตรละลายเร็วของเรานะฮะนี่คือปลูกทีหลังเนี่ยท่านมนตรีเนาะ
ปลูกปลูกที่หลังครับ
นี่ตัดไปประมาณกี่มีดแล้วเนี่ย
ก็หลายหลายมีดเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะฮะแต่สังเกตได้อย่างหนึ่งคือว่าดูความหนาดูความดกนะฮะแล้วก็ความเขียวนะจะต่างกัน
ครับเยอะเหมือนกัน ความเขียว ต่างกัน
นะฮะแล้วนี่คือรู้สึกว่าจะใช้พลัดร้อยสูตรเดิมซึ่งไม่ใช่สูตรซูเปอร์โก
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คืออย่างที่บอกไว้ว่านะฮะสูตรใหม่ของเราในปีนี้ท่านผู้ชมครับก็คือว่าสูตรพลัดร้อยซูเปอร์โกบวกกับปุ๋ยนะฮะสูตร ยี่สิบ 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 ละลายเร็วด้วย
ครับ
นะฮะท่านมนตรีฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่บ้างครับ
ก็ถ้าอยากได้ผลผลิตดีๆอย่างเนี้ยครับให้เก็บนานๆ
อืม อืม อืม
ได้เงินเยอะๆ
อือฮึ
ก็ต้องลองมาใช้ดูครับ
ครับผมพลัดร้อยสูตรซูเปอร์โกของเรา
ครับ ครับ
บวกกับ
ปุ๋ย
ปุ๋ยยี่สิบยี่สิบเนี่ยครับ
อ่า ยี่สิบยี่สิบเนี่ยนะ
ครับ
นะฮะ
แล้วมันประหยัดต้นทุนกว่าเก่าเยอะเลยครับ
เยอะเลยนะ
ครับจากที่เคยใส่ปุ๋ยเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งผมกลับมาใส่แค่สิบวัน
นะฮะ อือฮึ สิบวัน
สิบวัน
อือฮึครั้ง
สิบ ครับต่อครั้งแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะด้วย
ใช่ครับใส่น้อยมากเลย
อือฮึ
แล้วยาก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นมาก
อืม <laughs> เมื่อก่อนนี่มารุมมาตุ้มใส่ผสมกันไปเป็นน้ำนมเลยนะแต่ตอนนี้ก็คือว่าประหยัด
<laughs> ครับ ครับ ฮอร์โมนตัวอื่นนี่ไม่ไม่ต้องไปสรรหาใช้เลยครับ
หยุดเลย หยุดเลย
หยุดเลยใช้สองตัว
พลัดร้อยอย่างเดียวเท่านั้นสูตรซุปเปอร์โกของเราเท่านั้น
ครับ
นะฮะนะฮะเอาละวันนี้ขอบคุณท่านมนตรีครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณมนตรีแล้วก็ผมเองนะฮะลงลุยเองเลยนะฮะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่นั่นคงได้รับคำตอบแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนสำหรับปุ๋ยผงคุณมนตรีเองเนี่ยนะฮะปลูกมะเขือมาเนี่ยไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีมะระก็ปลูกคะน้าก็ปลูกนะฮะมะเขือก็ปลูกขนาดแปลงต่อแปลงยังเห็นได้ชัดเลยแปลงนั้นยังใช้พัดร้อยนะฮะแปลงสุดท้ายนี่ได้ใช้พัดร้อยแต่เป็นพัดร้อยสูตรเดิมนะฮะซึ่งเป็นพัดร้อยสูตรเดิมแต่วันนี้เนี่ยสูตรซุปเปอร์โกนะครับแต่บางท่านก็บอกมาว่าเอ๊ะในสูตรเก่าเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ครับท่านผู้ชมฮะใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะใช้ได้นะฮะแต่ขอให้หมดก่อนแล้วค่อยมาใช้สูตรซุปเปอร์โกกันแล้วกันนะฮะแต่วันนี้ถ้ามีสูตรเดิมอยู่นะฮะแต่อยากจะได้ปุ๋ยไปฉีดและได้ผลเหมือนคุณมนตรีแบบเนี้ยโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างครับถ้าอยากจะทดลองกันนะฮะเบอร์ด้านล่างขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับอันนี้คือในเรื่องของการใช้ปุ๋ยผงแล้วก็พลัดร้อยบวกกันกับเคสมะเขือผมคงจะสรุปจบได้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมครับคงจะเป็นเครื่องตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็แฟนๆรายการที่ชมรายการเกษตรติดจอของเราอยู่ณตอนนี้เดี๋ยววันต่อๆไปนะฮะท่านผู้ชมครับผมจะมาแกะปมในเรื่องของปุ๋ยผงกันนะว่าจะสุดยอดขนาดไหนและมีการโฟนอินกันด้วยนะฮะหลายเคสเลยทีเดียวนะครับที่ผมจะต้องติดตามมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันว่าปุ๋ยผงไปถึงที่ไหนแล้วแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรคนไหนเอาไปใช้แล้วบ้างวันนี้เวลาหมดแล้วครับจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้สวัสดีครับ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซน ผลิตภัณฑ์ดีๆจากพลัดร้อยสารสกัดธรรมชาติบวกเคมีสังเคราะห์หยุดหญ้าในไร่นาของท่านประเภทดูดซึมอายุวัชพืชไม่เกินสามสิบวันให้ใช้ประมาณเจ็ดสิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรถ้าหากวัชพืชเกินกว่าหนึ่งเดือนให้ใช้ปริมาณหนึ่งร้อยซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซนเมื่อใช้แล้วจะมีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและเป็นมิตรกับผืนดินเมื่อใช้ทูกรีนโซนแล้วดินจะไม่แข็งเป็นด่านดินจะฟูไม่มีสารตกค้างปลอดภัยต่อเกษตรกรหาซื้อทูกรีนโซนได้แล้ววันนี้ตามร้านค้าเคมีเกษตรที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์พลัดร้อย